สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาพบกับพี่อุ๋ยอีกแล้วนะคะ สำหรับนักษัตรซีรีส์วันนี้เราจะมาพบกับนักษัตรที่ 8 นะคะ ที่ชื่อว่าปุษยะหรือว่า Pushya ซึ่งอยู่ระหว่าง 3 องศา 20 ลิบดา ในราศีกรกฎไปจนถึง 16.20 กรกฎนะคะ เป็นกรกฎทั้งหมดเลย ก็เข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามให้ผุยด้วยนะคะ สัญลักษณ์ก็คือนมวัว ซึ่งหมายถึงการดูแลเป็นคุณแม่เนาะ แล้วก็วิธีเปิดหานะคะ ถ้าใครยังไม่รู้ก็คือว่าเข้า Astro Seek แล้วก็เลือก Sidereal Chart เสร็จแล้วคลิกมาที่แถบนักชัตรา แล้วก็ดูว่าพระอาทิตย์ พระจันทร์ ลัคนา และอาตมากรกาของเราอยู่ที่ไหน เพราะว่ามันจะเป็น 4 จุดที่สำคัญนะคะ ดาวปกครองคือดาวเสาร์นะคะ แต่เทพที่ปกครองคือเทพพฤหัส ปริหัสปติเนี่ยค่ะ คือพฤหัสบดีนะคะ ดังนั้นจึงมี2บุคลิกในคนคนเดียวกันเนาะ ก็คือว่าพฤหัสเนี่ยเขาจะใจดีถูกไหม แต่ดาวเสาร์เนี่ยจะต้องเป๊ะต้องตามแบบแผนตามโครงสร้าง ดังนั้นถ้าสมมติว่าคุณมีดาวอยู่ในเนี้ย คุณจะรู้สึกถึงความขัดแย้งกันในตัวเองว่า เอ้ย บางครั้งฉันก็ ใจดี let go ง่าย แต่บางอย่างก็ต้องตามให้มันตรงตามที่วางเอาไว้ กฎก็ต้องเป็นกฎประมาณเนี้ย สัญลักษณ์มีหลายสัญลักษณ์เลยนะ เมื่อกี้ให้ดูว่าเต้านมไปแล้วนะคะ วัวนะคะ มีเป็นดอกไม้ด้วย แล้วก็วงกลม แล้วก็ลูกศร คือวงกลมเนี่ยก็จะหมายถึงว่าสิ่งที่เป็นไซเคิลเนาะ มีเกิดมีดับ แล้วลูกศรก็ทิศทางที่ชัดเจน มีเป้าหมายที่แท้จริง ดอกไม้ก็คือ จะสวยงามและเปล่งประกายได้ต้องการสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสม สีประจำตัวคือแดงและดำ จุดประสงค์ที่เกิดมาคือธรรมะ คือมาทำความดี ทิศคือทิศตะวันออก อวัยวะคือใบหน้า ธรรมชาติก็ เป็นธรรมชาติที่ดี เพราะว่าชอบดูแลคนอื่นนะคะ เพราะว่าอยู่ในราศีกรกฎทั้งหมดเป็นราศีแห่งการเลี้ยงดู และสัญลักษณ์ที่เป็นแม่วัวเนี่ยก็ให้ความอุดมสมบูรณ์ด้วย เลี้ยงดูสิ่งที่มีชีวิต ดังนั้นจึงเป็นนักษัตรแห่งการให้การบำรุงและการคุ้มครอง ได้รับพรความรุ่งเรืองและปัญญาจากดาวพฤหัส เป็นนักษัตรหนึ่งในนักษัตรที่ดีที่สุดเลยนะคะ ดาวพฤหัสให้ปัญญาขยายผลเป็นครู แต่ดาวเสาร์เนี่ยปกป้องตรงนี้อยู่จึง ต้องมีโครงสร้างมีระเบียบและมีกรรมเก่าติดตัวมา เพราะดาวเสาร์ไม่ชอบราศีนี้ ผู้ที่มีดาวอยู่ใน Pushya เนี่ยมีความลังเลสงสัยในตัวเอง รู้สึกว่าเหมือนวนอยู่กับที่ จำเป็นต้องหาทิศทางและงานที่แน่นอน ต้องการโครงสร้างชีวิต คุณสมบัติเด่นคือเป็นคนฉลาดเรียนรู้ได้ดี มีศักยภาพด้านการศึกษา เป็นครูอาจารย์นักวิชาการได้ ชอบอยู่กับเด็กทำงานกับเด็กทั้งเล็กและวัยรุ่นเนี่ยจะดีมากๆเป็นที่ปรึกษานักบำบัดอาชีพด้านแนะแนวการศึกษาหรือเป็นการแพทย์ก็ได้นะคะมีคุณธรรมรักความยุติธรรม มักจะต่อสู้กับความไม่เป็นธรรมหรือคนที่สู้ตัวเองไม่ได้สู้ให้ตัวเองไม่ได้เขาก็จะแบบไฟให้มีความรักสัตว์ คือเพื่อนมนุษย์ด้วยแล้วก็สัตว์ด้วยนะคะ มักจะเลือกไม่กินเนื้อสัตว์หรือว่าจำกัดบางประเภทเช่นฉันไม่กินไก่ฉันไม่กินหมูไม่กินเนื้อจะกินแค่ปลาเล็กปลาน้อยอะไรเงี้ย การใช้ชีวิตนะคะทำอาหารเก่งชอบดูแลคนอื่นไงก็เลย ไปอยู่ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวก็ได้เช่นทำงานโรงแรมทำงานร้านอาหารหรือสปาก็ได้นะคะทำงานจากบ้านก็ดีเพราะว่าให้คำปรึกษาอยู่บ้านแล้วให้คำปรึกษาเนี่ยก็ดีนะคะ อาจจะมีปัญหาน้ำหนักเกินหรือไม่ก็อดอาหารสลับไปมาระหว่างกินกับไม่กิน อันนี้ถ้ามีดาวศุกร์หรือดาวจันทร์อยู่ตรงนี้นะ ก็จะมีความไม่สมดุลเกี่ยวกับการกินนะคะ มีความวิตกกังวลง่าย ถ้าเลี่ยงนมเย็นได้ก็ควรเลี่ยงให้เอานมมาอุ่นก่อนหรือทิ้งไว้ให้เป็นอุณหภูมิห้องก่อนแล้วค่อยดื่มนะคะ ได้รับพลังใจและความสงบจากการไปเที่ยวธรรมชาติน้ำทะเลแม่น้ำป่าเขา ด้านครอบครัวนะคะ คือเขารักครอบครัวมากเลยแต่มักจะมีปัญหากับ แม่ตัวเองแล้วก็ถ้ามีการแต่งงานเนี่ย ก็อาจจะ ไม่ค่อยมีความสมหวังเนื่องจากว่าดาวเสาร์ที่อยู่ตรงนี้ทำให้มันชืด เย็นชามีความหมั่งเมิน อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้แก่กันเพราะว่าพุชยาชอบทำงาน ความสัมพันธ์ใกล้ชิดมักมีปัญหาเรื่องการไว้ใจ อยากจะอยู่ใกล้แต่ดาวเสาร์ก็ผลักออกเกิดความกลัวไม่อยากให้ใครมาสนิทมาก มีความผูกพันกับรากเหง้าวัฒนธรรมและบ้านเกิดเมืองนอนนะคะ อาจจะมีการแยกจากกันหย่าร้างต้องการคู่ครองที่มีอิสระแล้วก็อยู่ได้ด้วยตนเอง <laughs> อย่ามาตัวติดกันเยอะอะไรเงี้ยแต่ระวังอย่าละเลยคู่รัก เพราะเดี๋ยวจะไปเหมือนตำนานดาวพฤหัสกับ ภรรยาพระนางทารานะคะที่มีการ นี่กันเกิดขึ้นอะ นอกใจเนาะ จูปิเตอร์เขาก็จะนอกใจเก่งนิดนึงนะคะเขาก็จะมีภรรยาเยอะ เพราะว่าเขาต้องการความสนใจไง เมื่ออายุมากขึ้นมักจะได้รับตำแหน่งหรือความรับผิดชอบด้านราชการระบบระเบียบมีบทบาทต้องคอยรักษาความเป็นระเบียบของสถาบัน มักจะทำงานหนักแต่หน้าที่ที่ได้รับเราก็ไม่ค่อยชอบ แต่ต้องทนเพื่อเป้าหมายที่ใหญ่กว่าเช่นทำเพื่อครอบครัวทำเพื่อสังคม คนในสังคมจะเห็นคุณค่ามากกว่าคู่ครองของตัวเองเพราะว่างานเนี่ยทำให้เขาต้องอยู่นอกบ้านตลอด ความแห้งแล้งของดาวเสาร์มีแนวโน้มว่าความสัมพันธ์ในชีวิตคู่จะเจอปัญหานอกใจเนื่องจากขาดความอบอุ่นและ จะไปแสวงหาความเร่าร้อนจากที่อื่น คือถ้ามีอะไรเด่นๆตรงนี้เราก็ ตอนแรกเราก็จะรักกันดี เสร็จไปไปมาๆเราก็จะเบื่อหน่ายเราจะมีคนใดคนหนึ่งอาจจะไปอยากออกไปหาความสัมพันธ์ข้างนอก เพราะฉะนั้น ต้อง renew ตลอดเวลาเนาะต้องทำไงก็ได้ให้แบบว่าเรารักเรามันต้องไม่เก่าเลยอะต้องมีการไปเที่ยวด้วยกันหรือไม่ก็ คุยกันว่าต้องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีความสามารถในการแบกรับภาระกลายเป็นพวก workaholic ทำงานหามรุ่งหามค่ำจนร่างกายและจิตใจนั้นเหนื่อยล้า เหมาะกับงานก่อสร้างช่างไม้งานตรวจสอบมาตรฐาน คือ จะไปทำก็ได้นะคะ ไม่ใช่ว่าแบบอยู่ดีก็ลุกไปตอกตะปูไปก่อปูนอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็คือหมายถึงว่าถ้าผู้ชายมาอยู่ใน นักษัตริย์นี้ก็โอเค เพราะเขาตรวจสอบมาตรฐานทุกอย่างต้องเป๊ะความดาวเสาร์เนาะ ทำให้ทุกอย่างเป็นไปตามกฎเกณฑ์และข้อกำหนด ถ้าพระจันทร์มาอยู่ในลัคนา นักษัตริย์นี้นะ จะทำให้ ไม่ค่อยมีอารมณ์อันท่วมท้นมากสักเท่าไหร่นะคะ ควบคุมตัวเองได้ มักจะเป็นคนที่ชื่นชอบ คนอื่นนะชื่นชอบมีเสน่ห์เป็นที่รักใคร่ มีความรู้ชอบเล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้เป็น storyteller ตำนานท้องถิ่นคติเพื่อนบ้าน หรือความรู้ด้านวัฒนธรรมเนี่ยนางจะเล่าเก่ง มักมีฐานะดีหรือมีความมั่งคั่งสะสม ชอบใจบุญ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ชอบช่วยเหลือสังคมและผู้อื่น ถ้าดาวเสาร์อยู่ตรงนี้จะหมายถึงหนี้กรรม ต้องชำระด้วยการให้และช่วยเหลือผู้อื่น แม้ว่าเขาจะไม่ขอบคุณคุณ แต่ก็ทำต่อไป เพราะว่า ถ้าได้ช่วยเหลือแล้วอะมันก็ค่อยๆปลดเปลื้องกรรมไปทีละเล็กทีละน้อย อย่าไป สนใจเลยว่าใครจะเห็นหรือไม่เห็นทำไปนะคะ ความสุขที่แท้จริงมาจากการได้ดูแลเลี้ยงดูและช่วยเหลือผู้อื่น ตำแหน่งที่สำคัญอย่างเช่นพระอาทิตย์อยู่ตรงนี้อาจจะเกิดความสงสัยในเส้นทางชีวิตต้องการหาความหมายเชิงจิตวิญญาณ ลัคนาเป็นผู้ให้ใจกว้างใจบุญ ต้องระวังเรื่องอาหาร ดาวศุกร์จะทำให้มีความสัมพันธ์รักซับซ้อน ต้องเรียนรู้สมดุลระหว่างการให้และการรับ เนี่ยเดี๋ยวพี่อุ๋ยจะให้ดูเลยนะ คนแรกที่อยากจะพูดถึง <laughs> จริงๆเราพูดถึงไปแล้วเนาะคุณแอนเจลีนาโจลีนะคะ พูดไปเมื่อตอนพูดเรื่องโรฮินีที่ว่าเป็นนักษัตริย์ของคนสวยเนาะ แต่เนี้ยทั้งลัคนาแล้วก็ดาวศุกร์อะค่ะ ดาวศุกร์ทับลัคเนี่ยไม่อยู่ในปุชยาเนาะ เราจะสังเกตว่าโอเคเขาสวยเขาแบบ ความสวยมันไม่เป็นที่สงสัยเลย แล้วก็เป็นคนดีด้วย เพราะว่า ชอบเลี้ยงเด็กเนาะ ชอบแบบมีลูกเองแล้วก็ไปรับบุตรบุญธรรมอะไรเงี้ย แต่สังเกตว่า ความรักอะ กับแบทพิตอะมันไม่ work ถูกไหม คือตอนแรกก็รักกันโหยไฟท่วมเลยนะคะ Mr. and Mrs. Smith แต่ไปไปมาๆก็คือทะเลาะกันเนาะ แต่อาจจะเป็นเพราะว่าตรงอื่นด้วยแหละ แต่จุดใหญ่ๆที่พี่อยากจะชี้ก็คือว่าดาวศุกร์เขาอยู่ตรงนี้เห็นไหม มันบอกบ่งชี้เลยว่าปัญหาด้านความรัก กลับไปต่อนะคะ เนี่ยสัมพันธ์รักซับซ้อน คือจริงๆเขาไม่ได้แต่งงานครั้งเดียวนะเขาแต่งงานกับ บิลลี่บ๊อบ ตอนตันมาก่อน แล้วก็เลิกลากันไปนะคะ ตอนนี้ก็เลี้ยงลูกไป อ่ะฤกษ์ยามค่ะฤกษ์ยาม เพราะว่าเป็นนักษัตริย์ที่มงคลมงคลนะที่สุดเลย เหมาะสำหรับกิจกรรมมงคลทุกเพศ แต่ว่าอย่าเอาไปใช้แต่งงาน โอเคไหมเดี๋ยวนักษัตริย์ที่เหมาะสำหรับการแต่งงานเดี๋ยวกำลังจะมานะคะ แต่ว่าไม่ใช่ปุชยา ถ้าพระจันทร์อยู่ในปุชยาวันพฤหัสหรือวันอาทิตย์ จะยิ่งเป็นมงคลสูงสุด เอาไปทำอะไรดี เอาไปดูแลสุขภาพไปดูแลความสัมพันธ์ ดูแลคนในสังคม พบปะทักทายเพื่อนเก่า หรือไปติดต่อหน่วยงานราชการก็ได้นะคะ ต่อสู้เพื่อความยุติธรรมก็ได้ ทำอะไรก็ได้ที่มีความหมายต่อชีวิต เหมาะแก่การเริ่มต้น การพัฒนาตนเองดูแลสุขภาพการเยียวยา และถ้าเป็นกิจกรรมเพื่อส่วนรวมก็จะยิ่งดี การรวมกลุ่มทางจิตวิญญาณจะมีพลังสูงมาก ถ้าไปรวมตัวกัน ทำพิธีประเพณีเคารพครูบาอาจารย์เงี้ยค่ะ หรือรวมตัวกันนั่งสมาธิเงี้ยก็จะดีนะคะ เหมาะสำหรับการวางศิลาฤกษ์เปิดงานเปิดกิจการ ซื้อขายครั้งแรก ซื้อทองก็ได้ เริ่มโครงการใหม่ๆ ที่ต้องการความเจริญรุ่งเรืองและความสำเร็จต่อเนื่อง สิ่งเดียวที่ควรหลีกเลี่ยงก็คือ เราไม่ควรจัดพิธีแต่งงานภายใต้นักษัตริย์นี้ ไม่ต้องขอมั่น ไม่ต้องสวมแหวน ไม่ต้อง แม้แต่จดทะเบียนสมรสเนาะ อะไรก็ตามที่ถ้าพระจันทร์เข้ามาอยู่ตรงเนี้ย ก็เลี่ยงเรื่องการแต่งงาน เพราะว่าดาวเสาร์ไง ดาวเสาร์เขาเป็นควบคุมอยู่อะเราไม่อยากให้มีดาวเสาร์มา มีบทบาทเนาะในชีวิตรักของเรา คือเราต้องการมีบทบาทแหละ ด้านการอยู่อย่างยืนยง แต่เราอยากมีความรักแบบอบอุ่นเนาะ เราก็ไปเลือกวันอื่นดีกว่านะคะ โอเคค่ะสำหรับคนแรกที่มีเอามาเป็นตัวอย่างก็คือ J.K. Rowling นะคะ เจ้าของผลงาน Harry Potter เนาะเขาเกิด 31 ตุลาคม 1965 ซึ่งถ้าตาม ดวงตะวันตกเขาจะเป็นราศีสิงห์นะคะ แต่ว่าในดวงไซดีเรียลของพารตะเนี่ยเขายังอยู่ใน เรียกได้ว่าตรงกลางเลยของ Cancer แล้วก็อยู่ในพาดาสุดท้ายของปุชยานะคะ ถ้าหาพาดาไม่เป็นเนี่ย จริงๆแล้วมันจะมีอยู่ 4 ช่องเล็กเห็นไหมคะ อันแรกก็คือปาดา 1 2 3 4 แต่ถ้าคุณไม่แน่ใจจริงๆ เขาจะมีบ่งชี้ไว้ให้นะคะ ใน <laughs> ขอโทษที จริงเมื่อกี้เปิดไว้แล้วแต่ว่าปิดไปหมด เขาจะบ่งชี้ไว้ให้ตรงด้านล่างเป็นช่องลงนักษัตริย์อะค่ะ นี่เนาะแต่คุณต้องจิ้มมาที่นักษัตริย์ก่อนนะ แล้วข้างล่างเนี่ยเขาจะเขียนวงเล็บพาดา 1 2 3 เห็นไหม แล้วก็ลอร์ดก็คือดาวที่ปกครองนักษัตริย์ แต่ก็จะมีพาดาลอร์ดอีกนะ แต่ละลอร์ดเนี่ยก็ไม่เหมือนกัน เดี๋ยวพาดาเข้าไปทำทีหลังนะคะ วันนี้เราดูภาพรวมก่อน นี่ไงพี่อุ๋ยมี Moon อยู่ Pushya นะคะ ต่อ อันนี้ Sun อยู่ใน Pushya นะคะ เป็นคุณแม่เอาใจใส่ดูแลลูก เขียนหนังสือไปยังเลี้ยงลูกไปเลยโรบินวิลเลียมส์จำได้ไหมคะ เขาเป็นดาราที่ดังมากเลยนะ แต่ว่าเขาก็ปลิดชีวิตตัวเอง เกิดวันที่ 21 ตุลา 1951 นะคะ อยู่ Sun อยู่ใน Pushya ปาดา 1 แล้วก็เมื่อกี้พูดไปแล้วเนาะแองเจลีนา อันนี้ก็จะมาบอกว่าคนที่ชื่อแคลนักตีอะค่ะ เขาเป็น <laughs> โหรที่อยู่ใน sidereal เนาะ แล้วเขาก็จะมักจะดูรูปร่างหน้าตาแล้วก็ลักษณะนิสัยภายนอกนะคะ ของคนที่มี Sun Moon แล้วก็ Ascendant ในนักษัตริย์ต่างๆเนาะ แล้วเขาก็เอามาเปรียบเทียบกัน แล้วเขาก็บอกว่าคนที่ Pushya เนี่ยมักจะหน้าตาดีทั้งหญิงและชาย แล้วหน้าตาก็จะแบบ คือถ้าเราเอามาวัดส่วนสัดส่วนอะจะพบว่ามันจะมีความ average ในทุกๆอย่าง คือไม่มากจนเกินไปไม่น้อยเกินไป ตาไม่โตไป หน้าไม่ยาวไป มีความแบบ average อะค่ะ ซึ่งความสวยงามเนี่ย ตามหลักของทฤษฎีศิลปะมันก็คือว่าเป็นสิ่งที่มัน proportionate เนาะ สมส่วน รูปหน้าได้สัดได้ส่วนกัน ก็เลยใครมี Pushya หรือ ascendant นะคะ ลัคนาอยู่ใน Pushya เนี่ย แล้วมาบอกหน่อย แต่พี่อุ๋ยมีเพื่อน2คน ซึ่งก็ confirm เลยค่ะว่าสวย โอเค นี่นะคะ สวยหล่อ ก็วันนี้สำหรับปุษยะหรือ Pushya นะคะ ก็ได้จบลงแล้ว ใครมีอะไรที่อยู่ตรงนี้อย่าลืมมาแชร์ให้ฟังพี่บ้างนะคะ <laughs> วันนี้เป็นอะไรเนี่ย สำหรับวันนี้ก็จบลงแล้ว แล้ววันพุธเนาะ เราก็จะมาพูดเรื่อง เอ้ย วันนี้วันอะไรอะ วันนี้วันพุธนี่ว่า <laughs> ขอโทษ วันศุกร์ค่ะ วันศุกร์เราจะมาพูดเรื่องแอชลีชา วันนี้มันไม่ใช่วันนั่นจริงๆ เป็นวันตะกุกตะกักนะคะ โอเคค่ะ พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ